สวัสดีครับ เอฟ ซี นักพัฒ Channel เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องนักพัฒ Channel เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็รอ sound check นะครับ เครื่องปั่นไฟก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอ รอเสียงอย่างเดียวนะครับ พิกัดนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่พิกัดก็อยู่บ้านสวายปะตำบลตั้งใจอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ วันนี้ก็มีสองจอนะครับ อีกจอหนึ่งอยู่ที่ที่ไหนนะบุรีรัมย์บ้าน อยู่ที่บ้านกรวดนะครับ เป็นงานบรรจุอัฐิเนาะ อ่าอันนั้นจะเป็นสิบล้อนะครับ หน่วย ดี ห้าห้าเก้า นะครับสำหรับหน่วยนี้ก็จะเป็นหน่วยสิบสองล้อนะครับ หน่วย ดี เก้าห้าห้า นะครับนันทวันภาพยนตร์นะครับ อุปกรณ์ยังไม่เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ยังไม่เรียบร้อย ก็รอรอลั่นเนาะเขา เพราะว่าที่ล่าช้าเพราะว่าเป็นทุ่งนาไงครับ แล้วเขาก็ลดลงไปไม่ได้เขาก็ใช้วิธีชุกละหุกนะครับ ก็จะมีการ ไถคะนาออกไปเนาะ ก็ เขาก็แบกตู้แบกมันก็ใช้เวลาในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับก็ก็ใช้เวลาเยอะ ปกติจะลั่นแล้วนะครับ วันนี้ยังวันนี้ วันนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้ลั่นเลย เออวันนี้ผมอยู่ไม่ดึกนะครับ วันนี้ผมอยู่ไม่ดึกเนาะเพราะว่างาน แต่พรุ่งนี้ก็มีแหละ แต่ว่างาน งานถ่ายเมื่อคืนก็ยังลงไม่หมดนะครับ แล้วงานที่บ้านหนองใหญ่สตึกบุรีรัมย์ก็ยังลงไม่หมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะช่วงนี้งาน งานจะเยอะหน่อย
ยี่สิบเจ็ดก็เข้ามาถนนใน
ฮะ
เจ็ดก็ถนนใน
เออยี่สิบเจ็ดชนวนน่าจะ
ถนนในกับแสลงโทน
แสลงโทน เดี๋ยวหันให้ดูตรงเครื่องฉายนะครับ นี่ตรงนี้ครับ เครื่องฉาย เครื่องฉายอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเรากินก่อนเขา <laughs> ผมกินก่อนเขา มันไม่เกี่ยวเนี่ยอันนั้นเจ้าภาพเราเราไม่ได้มา
คนกินลูกชิ้นหลายวันกินลูกชิ้น มันจะติดมัน <laughs> ดีกว่าเลย
บ่
ยี่สิบเจ็ดบ่ได้ไปแล้วข่อยคือ จะไปไปแถลงโทนเลย เจ็ด
โอเคหาตำแหน่งนะครับตอนตำแหน่งนี้ได้แล้ว
ที่การรูดไหวคู่แล้ว
อ่าอ่าจะจะไอ้นั่นละเพราะว่าครูขึ้นนะ ไม่มีใครมาเดินผ่านกล้อง <laughs>
ผ่านได้จังไหน
ฮะ
ที่ผ่านได้จังไหนเนาะ
แมน
คือลวดน้ำผ่าน
อ่ะ แต่อันนั้นก็อันนั้นขาเขามันขาตั้งเขามันหนักเนาะ
มันเลทเลย
อ่า
แกใจสองกล่อง อันหนึ่งแกทำคลิปอันหนึ่งแกไลฟ์สด เลยได้เปรียบเพื่อนอย่างนั้น
ผมรู้แล้วคือคือถ้าเน็ตบ่แรงมันจะ drop มันจะ drop มันจะดึงเลเวลลงมาอยู่นั่นนะถ้าเน็ตอินเทอร์เน็ตถ้า Wi-Fi ที่บ้านเน็ตมันแรงมันก็จะได้สเปค โฟร์ โฟร์ อาร์ ซี อาร์ โฟร์ เค
แต่แอปไปใส่มันบ่ได้ดอกนี่แค่พันแปดสิบ
อันไหน
แอปข่อยใส่อยู่นี่แอปอิหยังไงข่อยใส่ ชื่อหยังก่อน
KineMaster บอก
ที่ข่อยใส่ไหมอิหยังเขาเอิ้นหยัง หัวขาวๆงอนี่
อ๋อ
เออของข่อยใส่
CapCut
เออ
CapCut อืมส่วนมากมันมันบ่ค่อยได้ดอกมันจะได้อืม
ได้ได้เท่านั้นได้เท่านั้นสูงสุด
KineMaster ก็คือกัน KineMaster มันจะได้พันพันแปดสิบ พี หกสิบ
เออ
แต่ไอเนี้ยแอปไอเนี้ยมันจะได้ สี่ เค สี่ เค สูงด้วยไม่ใช่ สี่ เค หกสิบนะ สี่ เค แปด เค ก็ยังได้นะแต่เราเลื่อนไปนะเลื่อนเลื่อนดู ทดสอบนี่
ยังไปนอนอยู่บ้านไปสอนอยู่บ้าน
<laughs> เลื่อนเลื่อนหานะเลื่อนมันจะมีสเปคสูง
มันมีเวลาเฮ็ดต้องไปต้องไปนั่งคิดนั่งยัง
อุ้ยแต่มันหายสเปคสูงคือคือแต่ว่าเราต้องดูโฆษณาให้มันก่อนนะโฆษณาจบก่อนเขาก็ปิดปิดโฆษณาเออ
เด้ โอ้ฮักฮัก ข้ามข้ามบ่ได้
ข้ามถ้าถ้าข้ามไม่ได้มันโฆษณาเพราะว่ามันจะให้เราลบลบที่นั่นออกด้วยเด้ลบลบโลโก้เขาออกแต่ว่าเขาต้องเบิ่งโฆษณาให้เขาพอลบโลโก้ออกปุ๊บมันก็โฆษณามันก็สิหายเอ้ยเขาเขาลบโลโก้มันโฆษณามันขึ้นเพราะแต่เขาเบิ่งโฆษณาจบแล้วโลโก้มันจะหายคือแลกกันนะพูดง่ายๆแลก้กัน
โอ มันให้เรียกกันมันต้องมาโฆษณาให้เขา
เออ แมนแต่ว่าไอ้ของ
อืม
KineMaster ผมซื้อนะเดือนละร้อยร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบนะต่อเดือนเอาโลโก้มันออก ที่สำคัญมันได้สเปคสูงโอ้ย โฟร์ เค ผมโหแหละถ้าท่าน
แม่น แม่นมันชัดดีอยู่เป็นแห้ง
อืม ถ้าถ้าเน็ตถ้าเน็ตมัน drop นี่มันก็สิปรับมาอัตโนมัติให้ต่ำกว่า
บางเทื่อมันชัดชัดเกินไอ้ความจริงชัดเกินไอ้ตัวจริงจริงนะ ชัดเกินจริงนะ
แม่น มื้อนั้นผมถ่ายถ่ายสาธิตทองตันอยู่วัดหนองใหญ่คนเพิ่นเห็นว่าโอ๊ยกล้องเจ้าคือชัดแท้ว่า <laughs> อ้าวกล้องมัน
ชัดเลย
iPhone มันจะไม่มันจะไม่ชัดได้ไงเออ
ชัดแล้วมันชัดแล้วมันนั่งอยู่ดีเวลาไปแล้วมันไม่ชัดคือข่อย
ที่มันไม่ชัดมันไม่ใช่ว่าเป็นที่เครื่องเรา มันเป็นที่แอปมัน
เออเออ เออเครื่องเครื่องเครื่องเขาดีเครื่องเขาดีอยู่แล้ว
drop เอ อ มันไป drop ดีดไฟล์เราอ
แอปเขาใส่แอปเนาะ
ีก เออ <laughs> วินัยเขาชอบถ่าย เขาชอบถ่ายแบบเดิม เขาเทคนิคของเขา
ต้องใช้ผมยึดเลย
การแปลงมันก็อย่างนั้นแหละไม่ใช่ตะบองเพชรมายืนเก๊กหรอก <laughs>
จะซอยดี
เอ้า
เสียแล้ว
ไม่ใช่มันมันบ่ได้จูนจริงๆมันต้องจูนนั่นนั่นด้วยนะ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผม